กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะวันนี้ผมก็จะพาแฟนของผมนะไปกางเต็นท์ริมทะเลในช่วงฤดูฝนกันนั่นเองนะทุกคนนะแล้วก็จำกัดงบประมาณด้วยนะทุกคนงบประมาณที่เราจะใช้นั่นเองนะก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนั่นเองนะทุกคนนะก็นะทริปนี้นะเป็นทริปที่เราตั้งหน้าตั้งตารอคอยกันค่อนข้างนานเลย เพราะว่าเรานะครับทุกคนนะทำงานนะทั้งหมด สามสิบ วันหรือ หนึ่ง เดือนนั่นแหละนะครับพอเงินออกมาปุ๊บจัดเลยนั่นเองนะจัดทริปนี้เลยทริปฤดูฝนริมทะเลนั่นเองนะผมตั้งชื่อนี้เลยนะก็ถามว่ามันตรงกับวันหยุดไหมที่ผมไปก็ไม่ตรงนั่นเองนะทุกคนนะก็เป็นวันแบบว่าหยุดราชการตัวเองเลยนะหยุดเองนะครับทุกคน <laughs> นะทุกคนนะก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะโอเคนะครับหลังจากที่นะผ่านไปนะก็ตอนนี้ก็เป็นเวลานะหกโมงครึ่งนั่นเองนะผมก็ได้ทำการออกมาจากบ้านแล้วก็หาปั๊มเติมน้ำมันนั่นเองนะทุกคนนะเดี๋ยวเราไปเติมน้ำมันกันนะครับ
คือรับตัวช่วยหนึ่งอย่างเพื่อความสดชื่น
อาหารเช้าของไบเกอร์เหรอคะ
โอเคนะครับหลังจากที่เราเติมพลังกันจนอิ่มท้องเรียบร้อยแล้วก็ได้เวลาที่เราต้องออกเดินทางกันแล้วนะระยะทางของเราที่เราตั้งต้นไว้นะก็คือจากกรุงเทพไปจันทบุรีก็ระยะทางรวมทั้งสิ้นนับหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดกิโลเมตรนั่นเองนะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงกันบ้างสำหรับการผจญภัยนะแต่ที่รู้ผมต้องโดนฝนแน่ๆหลังจากที่เราขับรถมาได้สักพักหนึ่งตอนนี้เราก็เข้าเขตอำเภอแกลงแล้วนะแต่ตอนนี้ทุกคนบนหัวผมนะก็จะมีเมฆกองค่อนข้างที่จะน่ากลัวเลยนะก็เดี๋ยวอีกสักพักนึงผมคิดว่าผมน่าจะไม่รอดนั่นเองนะครับ
จนได้ <laughs> ตกจนได้พ่อ โอ้โห ชุ่มฉ่ำ กันฝนแป๊บ ในที่สุดฝนก็ตกจนได้นะคะ เราเข้าเขตจันทร์แล้ว ดูสิทุกคน เปียกแฉะมาก ต้องงัดเสื้อกันฝนไปใช้จริงๆแล้วล่ะ โอ้โห
โอเคนะครับหลังจากที่เราขับรถมาสักพักนึงลุยฝนมานั่นเองแล้วเราก็มาเจอปั๊มเราก็เลยจอดแวะปั๊มนี้เพื่อพักรถนั่นเองนะทุกคนนะก็ตอนนี้เราขับมาประมาณร้อยกว่ากิโลแล้วแหละ
นี่อยากให้พ่อลอง ความรักมันคือเหนียวไก่
ตอนนี้นะครับเราก็ขับรถมาถึงจังหวัดจันทร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะแบบเข้าในเขตที่แบบท่องเที่ยวจริงๆจังๆเลยนะเราก็เลือกที่จะนับเดินทางต่อนั่นเองนะทุกคนนะก็ตอนนี้นะค่อนข้างที่จะดีใจนะเพราะว่าเรามองไปทั้งซ้ายทั้งขวามันก็จะมีแต่นะ ต้นไม้นะเขียวๆแล้วก็วิวธรรมชาติที่แบบว่าเออมันเหมือนแบบหลุดออกจากโลกของกรุงเทพไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนนะมันเลยทำให้ผมแบบ โอ้ยมันไม่ใช่แบบชีวิตในเมืองแล้วมันเป็นชีวิตแบบเหมือนแบบเราแบบอยู่ในป่าเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนนะมันเป็นชีวิตที่แบบ ผมเชื่อว่าคนที่อยู่ในเมืองนะเขาก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกันคือแบบเบื่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับเริ่มเบื่อนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เริ่มที่จะวันหยุดนะครับเริ่มที่จะแบบหาที่ท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยที่ที่มันแบบสวยงามที่เรารู้สึกว่าสบายใจเราก็จะไปที่นั้นนะเช่นเดียวกันกับผมเหมือนกันผมกับแฟนผมเองก็ชอบนะที่ตรงนี้นะผมเลยเลือกที่จะแบบว่า มาเที่ยวกันตรงนี้ซ้ำๆนั่นเองนะเพราะอะไรนะเพราะผมคิดว่าตรงเนี้ยนะมันได้เห็นทั้งภูเขาแล้วก็ได้เห็นทั้งทะเลอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนนะแต่ไม่ใช่ว่าอนาคตข้างหน้าผมจะไม่ไปเที่ยวที่อื่นนะผมก็จะเที่ยวที่อื่นนะแต่ผมจะเล่นอะไรตรงที่แบบเราชอบอะให้มันซ้ำๆซ้ำๆจนแบบมันเบื่อไปเลยนะเบื่อแล้วเราก็ค่อยย้าย ไปที่อื่นอะไรประมาณเนี้ยนะทุกคนนะตอนนี้เราก็ถึงที่หมายเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนดูนี่นะเดี๋ยวผมจะให้ดูภาพข้างหน้าตรงที่ผมเห็นนะทุกคนนะมันค่อนข้างที่จะสวยมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะครับ
ถึงแล้ว พูดอะไรหน่อยค่ะ
โอเคนะครับหลังจากที่เรานะครับรับลมชมวิวนะดูบรรยากาศตรงหน้าอุทยานนะครับก็ได้สักพักนะเดี๋ยวเราไปลงทะเบียนกันข้างบนกันดีกว่านะทุกคน
กระแทก พร้อมรับแรงกระแทก
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กางเต็นท์นะครับ
มากางเต็นท์ อ่ามิอ่าผมเดี๋ยวเก็บค่าเข้าก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกางเต็นท์ค่อยว่ากัน
ค่ะ
ก็จะมีค่ารถคันละสามสิบบาทบุคคลคนละสามสิบนะครับ
ครับผม ครับผม
แต่ผมเก็บเฉพาะบุคคลพอค่ารถผมลดให้สามสิบบาท
โอ้
โอเคครับขอบคุณครับ
อ่าเก็บ อันนี้เก็บหกสิบบาทก่อนนะครับเป็นค่าเข้า
ขอบคุณครับ
ค่ะหนูค้างหนึ่งคืนนะคะ
ผม เออนี่ครับผม เลือกกลางได้ตามอัธยาศัย
ครับผม
ของเราคนเดียว
ค่ะ
ขอบคุณครับ
เหงานะเนี่ย
อ่ะพ่อขอถ่ายมั้ง
เรือเท่จัง
อ่ะพ่อขอถ่ายมั้ง ไม่อยากถ่ายมานานแล้วแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ ได้ละ เนี่ย
อ้าว
แล้ว ของเราคนเดียวว่าแล้วทำไมนะนะ
ดูดิ ว่าแล้วทำไมนะบอกว่าให้กางตามอัธยาศัย
ของเราคนเดียว
แบบ อือหือ
โหนี่น่าทำคลิป YouTube มากเลยอ่ะ
โอ้โหเดี๋ยวจะถ่ายให้ดู
แบบแนวนอน
อุ้ยดูดิทุกคนวันนี้เรามาเป็นแบบวันหยุดนะหยุดธรรมดาที่ไม่มีแบบว่าวันพิเศษอะไรอะ่ะแล้วดูดิ ที่ว่าง จัดเต็มอ่ะพ่อ เอาไงดีพ่อเลือกเลยฟรีสไตล์บุฟเฟ่
นี่ ฮัลโหล <laughs> ไม่มีใครเลย
สวีท
ว่า เงียบกริบไม่มีใครกลางเลย
โรแมนติกสุดๆ โรแมนติกสุดๆ ไป กางเต็นท์กัน โอ้ย เลือกเลยพ่อ เราก็กางที่เดิมตลอดเพราะเราชอบที่ตรงนั้นแต่วันนี้เราจะเดินดูก่อน มีตรงไหนน่าสนใจบ้าง อันตรงไหนดี <laughs>
ชอบไหม
ก็ต้นไม้ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเนาะ ถ้ามีฟ้าก็จะลงที่ต้นไม้ต้นใหญ่ก่อน
ตรงนี้ไหมตรงนี้ไหมล่ะ
ใต้เนี่ยใต้ร่มไทรไหม
ใช่ใช่
มันก็มีต้นที่สูงกว่าเนาะนี่ไม่ใช่ต้นที่สูงที่สุด พ่อคิดว่าไงอะแต่ก็เจ็บก้อนหินเยอะเนาะ
หรือว่าตรงนี้
อืมตรงนี้ไม่ค่อย
มีเชือกด้วยมีอะไรด้วยไม่โดนใช่ไหม
แต่ก็ดีปะดีอยู่นะ
นี่เหรอ
อืมอืม
โอเค
แต่รู้สึกว่าทำไมตรงนั้นมันดูมืดๆดีกว่า
ตรงไหน ตรงไหนนะความมืดๆเหรอ
แต่ว่าแต่ว่าเออเอาตรงนี้ดีกว่าเนาะตรงนี้แหละ เอาหลบๆเข้ามาอย่างเงี้ยเนาะพ่อเนาะ
ใช่ นี่ใช่ไหมเรา
อืม อืม
เราสองคนนะครับก็ได้เลือกจุดปักเต็นท์ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็คือจุดนี้นั่นเองนะมันจะอยู่ช่วงช่วงกลางนะครับของลานกางเต็นท์เลยนะทุกคนนะจุดนี้นะที่เราเลือกกันก็เพราะนะครับมันมีต้นไม้นะครับเอาไว้บังลมให้เราได้นิดนึงนะครับแล้วก็มีจุดยึดสมอบกค่อนข้างที่จะเยอะนะเพราะว่านะทริปเนี้ยนะผมทำใจเรื่องนะฝนแล้วก็เรื่องลมมาค่อนข้างที่จะพอสมควรเลยนะทุกคนนะจากที่ผมศึกษามานั่นเองนะเพราะว่านะพยากรณ์อากาศนะเขาบอกว่าฝนแรงแน่นอนนะวันนี้นะแต่เราก็เลือกที่จะเที่ยวดูนะทุกคนว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะสำหรับทริปหน้าฝนนั่นเองนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเปียกแฉะกันหรือเปล่านะแต่สำหรับนะการเตรียมตัวผมแล้วผมคิดว่าผมเตรียมตัวดีนะครับหนึ่งเลยเต็นท์อันนี้นะเป็นเต็นท์กันฝน ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากที่ผมเคยใช้มาผมก็สั่งซื้อจากใน Shopee เองนะแล้วผมก็ทดลองไปหลายรอบแล้วมันก็กันฝนได้จริงๆนะสำหรับใครที่อยากซื้อเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปข้างล่างนะไปซื้อตามกันได้เลยนั่นเองนะครับก็สำหรับผมสองคนแล้วนะก็ชิลๆนะครับไม่มีอะไรนะก็จะกางเต็นท์แล้วก็ไปออกไปตลาดหาอะไรกินนั่นเองนะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง
โอเค ไหนโชว์อะไร
จับลูกปลามาแต่เขาจะไม่ปล่อยแล้วนะ ปลาเล็กสามยี่ถึงสามตัว
กี่ตัว ไหน โอ้โห โอ้โหหนึ่ง อ่าตัวเล็กไอตัวเล็กมองไม่เห็น
ตัวเล็กอยู่อยู่ผิว
สองโอ้มันเหมือนปลานี่เลยอะ
ไม่เรืองแสงด้วยอ่ะ
เหมือนปลาเนี่ยน้อยอะไรนะที่มันปลาหางนกยูงธรรมดาอย่างเงี้ยนะ
อ๋อ
โอเคโอเคแล้วไป
หลังจากที่เรากางเต็นท์ได้สักพักหนึ่งนะครับมันก็หิวนั่นเองนะเราก็เลยนะต้องขับรถออกไปที่ตลาดนะแถวแถวใกล้ๆนี้แหละนะทุกคนนะก็ได้หอยมาของทะเลสดๆมาค่อนข้างที่จะเยอะแล้วค่อนข้างที่จะอร่อยด้วยนั่นเองนะเพราะว่าที่นี่นะเป็นเขตใกล้ทะเลนั่นเองของทุกอย่างมันก็ค่อนข้างที่จะสดนั่นเองนะได้น้ำเป๊ปซี่ชื่นใจชื่นใจมากินโอ้โหฟินแล้วก็ริมทะเลด้วยทุกคนนะก็เป็นบรรยากาศที่แบบว่าผมก็แฟนชอบมากๆเลยนะเพราะว่าเคมีผมสองคนนะชอบอะไรที่มันแบบ
ยายต้มหอยอร่อยนะ
สบายๆอย่างนี้นะชิลๆนะครับ
ลมตอนหกโมงเย็นครับมันโคตรโหดอ่ะ โคตรแรงอ่ะลมอ่ะ ไม่รู้คืนนี้จะรอดหรือเปล่า จะเป็นนักผจญภัยหรือว่าผู้ประสบภัยยังไม่รู้เลย น่าจะเป็นผู้ประสบภัยนะ ยังไงก็ต้องโดนแน่ๆฝนน่ะ สุดจัด <laughs>
อ่านะครับตอนนี้นะครับก็เป็นเวลานะครับใกล้ๆที่จะทุ่มหนึ่งแล้วนั่นเองนะก็บรรยากาศก็จะประมาณนี้เลยคืนนี้นะครับทั้งลานกางเต็นท์นะที่นะอุทยานนะครับเขตห้ามล่าสัตว์ป่าคุ้งกระเบนก็มีแค่นะคู่เราคู่เดียวจริงๆนะทุกคนนะไม่มีใครเลยนะนอกจากพี่ๆเจ้าหน้าที่ที่เขาดูแลป้อมอยู่ข้างบนนะถามว่าผมกลัวผีหรือกลัวอะไรแบบสิ่งที่มันมองไม่เห็นไหมผมไม่กลัวนั่นเองนะทุกคนนะสิ่งที่ผมกลัวคือฝนฟ้าอากาศมากกว่านั่นเองนะเพราะสิ่งพวกนี้นะมันมองไม่เห็นตัวนั่นเองนะทุกคนนะแต่ฝนฟ้าอากาศนะเราสัมผัสมันได้นั่นเองนะทุกคน <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
กางเต็นท์วันนี้ คืนนี้ฝนตกแล้วจริงๆ โอ้ พ่อกำลังทำเต็นท์อยู่ ฝนลงเม็ดแล้ว ลมก็แรงมาก เสียงลม มันติดอะไรล่ะพ่อ อ๋อ เชือกมันนัดไว้อยู่ใช่ไหม ปิดเต็นท์แล้ว ฝนมาแล้ว นี่ไม่มีใครเลยนอกจากเรา
ไม่มีเงียบเงียบมากมืดตึกตึก
ดูสิ มีเรา มีต้นไม้ แค่นี้ แล้วก็มีพ่อ
ฝนตกเป็นที่เรียบร้อยนะ คืนนี้เราก็หลับสบายเลยนะครับ ได้ยินเสียงฝนป๊อแปะป๊อแปะนะทุกคน ฮัลโหลนี่นะทุกคนนะก็เช้านี้นะเป็นเช้าวันใหม่นะทุกคนนะก็ตอนนี้พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นนั่นเองนะครับก็เมื่อคืนนี้เจอทั้งลมทั้งฝนทั้งเสียงฟ้าร้องฟ้าผ่าค่อนข้างดังเลยแล้วก็แต่เราก็หลับกันได้นะทุกคนนะสบายๆนะเพราะว่าเต็นท์เราเอาอยู่นั่นเองนะครับ ทุกครั้งนะที่เรามาที่นี่นะเขตห้ามล่าสัตว์ป่าคุ้งกระเบนนะแล้วก็ทุกเช้านั่นเองนะพอเราตื่นมาปุ๊บนะเนื่องจากเมื่อคืนน้ำมันขึ้นนะมันเลยทำให้มีปลาเล็กปลาน้อยที่มันลงทะเลไม่ทันนะทุกคนมันยังค้างอยู่ตามแบบซอกหินตามซอกอะไรต่างๆเงี้ยเดี๋ยวเช้าเนี้ยนะทุกคนเราจะไปช่วยพวกปลาพวกนั้นกันเพราะว่าถ้าเราไม่ช่วยนะน้องนกก็จะมากินอยู่ดีนั่นเองนะทุกคนนะแต่เราก็ช่วยให้เขาอยู่ต่อสักนิดนึงแล้วกันเท่าที่ผมช่วยได้นะเอาแค่บริเวณหน้าเต็นท์ของผมนั่นเองนะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเราจะ ช่วยปลาอะไรได้บ้างนั่นเองนะทุกคนนะระหว่างนี้เราก็เดินชมวิวนั่งเล่นดูบรรยากาศรอบๆทะเลไปก่อนนะทุกคนนะก็บรรยากาศก็จะประมาณนี้เลยค่อนข้างที่จะ ร่มเย็นเป็นสุขนั่นเองนะทุกคนนะก็คือแบบว่าโอ้โหผ่อนคลายพักผ่อนสมองสุดๆนั่นเองนะเพราะว่าเรานะครับสองคนนะครับทำงานกันค่อนข้างที่จะไม่ถึง อาจจะไม่ถึงกับแบบคนพี่ๆที่เขาแบบตากแดดหรอก แต่มันก็เป็นการทำงานนะที่ต้องการการพักผ่อนแบบส่วนตัวกันเองเราก็เลยชอบที่นี่มากๆเลย เพราะว่าทะเลอ่ะทุกคนเวลามามองมันกว้างใหญ่และบวกกับอากาศที่มันเย็นเวลาอยู่ริมทะเล มันเลยทำให้แบบเรามองแล้วสดชื่นนั่นเองนะทุกคนนะมันเหมือนวางเรื่องงานเรื่องการไปได้พักหนึ่งเลยนะผ่อนคลายสมองแบบได้แบบสุดๆเลยนะสำหรับที่นี่นะครับ
อากาศตอนเช้าเป็นแบบนี้นะครับ แต่วันนี้เสียดายมองพระอาทิตย์ไม่เห็น พระอาทิตย์อยู่ตรงนั้น มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ เพราะว่าเมฆมันหนามาก วันนี้เมฆค่อนข้างจะหนา แล้วเมื่อคืนก็ฝนตกหนักจัด แต่เต็นท์เราเอาอยู่ ลมก็เอาอยู่เหมือนกัน เพราะสมอบกเราสิบกว่าทิศเลย
อ่านะเดี๋ยวผมจะพานะทุกคนนะมาดูเต็นท์ของผมกันนะว่าผมปักสมอบกแบบไหนนะครับ การปักสมอบกนะผมก็ปักไปประมาณสักแปดตัวเลยนะทุกคนนะยึดหลายจุดเลยนั่นเองนะยึดทุกจุดเลยนั่นแหละนะครับ <laughs> อะไรที่แบบมันเป็นห่วงผมก็ยึดหมดเลยเพราะไม่งั้นเอาไม่อยู่นั่นเองนะส่วนผ้าใบผมก็เอาออกเนื่องจากว่าจะทำให้ผมนอนไม่หลับเอาเมื่อคืนนะครับเพราะว่ามันกระพือตลอดลมมันค่อนข้างที่จะแรงก็เลยตัดสินใจเอาออกดีกว่านะครับ ก็จะยึดประมาณนี้ทุกคนก็เอาอยู่นะครับ ทุกคนลมโคตรแรงเลยแต่ก็ทำอะไรเราไม่ได้เลยนะครับอ่านะครับระหว่างนี้นะทุกคนสักพักหนึ่งนะ <laughs> นั่งดูวิวทะเลไปก็มีแก๊งไก่ป่านะมาบุกเต็นท์เรานะแต่ค่อนข้างที่จะเยอะเลยประมาณสิบกว่าตัวทุกคน นะครับน่าแบบจับไปทำ เค เอฟ ซี กินนะ <laughs>
เอ้ย
หลอกล่อหลอกล่อ
เขาเป็นนักสู้ เด็กจะไปบ่อย นี่ไป
ตรงนี้น้ำมันลง ไม่ท้องเลยข้างอย่างโคตรเท่เลย ดูดิปลาอะไรอ่ะ
นี่เออ เตมามีหนวดด้วย
เหมือนไอ้นี่เลยอ่ะ เหมือนอะไรนะตัวเด็ก
ไปเลย let's go โอเค อีกตัวหนึ่งคือตัวอะไร กุ้ง อะไรอะล็อบสเตอร์จิ๋วเหรอ
กุ้งมั้งไม่รู้สิ น่ารักจังนะมาปล่อยดีกว่า
หลังจากที่เราเดินนะช่วยชีวิตนะปลาเล็กปลาน้อยนะที่ลงทะเลไม่ทันได้สักพักใหญ่ๆเลยนั่นเองนะแต่ผมไม่ได้ถ่ายคลิปไว้นั่นเองนะก็คิดว่าเดี๋ยวฝนมันกำลังจะตกนะเดี๋ยวเราเตรียมตัวที่จะเดินทางกลับเข้ากรุงเทพกันดีกว่านะครับ
กลับแล้วมาแล้วกลับแล้ว
โอ้โหหัวเขา
เอาเก็บไว้ดูกัน รู้สึกไงบ้างคะเที่ยวครั้งนี้
happy ทุกครั้งเลยค่ะ
แต่ครั้งนี้ไม่มีคนเลย happy กว่ามีเราสองคน
อืม ใช่ ชอบมาก ๆ ครั้งนี้คือที่สุด
เดี๋ยวดิ นี่
ก็สำหรับทริปนี้นะก็ค่อนข้างจะสนุกมากๆเลยนะเพราะว่าเป็นทริปหน้าฝนของผมสองคนล้วนๆเลยนั่นเองนะก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็น่าจะมีแต่เพียงเท่านี้นะทุกคนนะก็เอามาเก็บไว้ดูเป็นความทรงจำนะครับสำหรับผมกับแฟนผมแล้วก็มาฝากเพื่อนๆด้วยนั่นเองนะก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีแต่เพียงเท่านี้นะทุกคนก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนเดี๋ยวผมจะกลับเข้ากรุงเทพแล้วบ๊ายบายครับ
เก็บของเตรียมตัวกลับบ้าน แล้ว ใช่ไบเกอร์ได้กินกะเพราปลาหมึก
มิสเตอร์หิว
น้องแดงน้องแดงนี่ชิง